มากับใครพี่มากับใครพี่บอกผมพี่มากับใคร
นี่เราจะไม่ยิงให้มันนอนบ้านผมพอดีเลย เฮ้ย เหี้ยคน
สวัสดีครับผมเดนนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์ที่ไปดักคนที่มาฟาร์มบังเกอร์นะครับ คือพี่เนตี้ที่ฟาร์มอยู่บังเกอร์ที่2ครับ เหมือนจะได้ยินเสียงคนมายิงหุ่นยนต์ที่บังเกอร์นะครับ แกก็ได้บอกให้ผมไปช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยแกดักได้หรือไม่ได้เดี๋ยวไปดูนะครับผม
ว่า ยิงตัวล่างเมื่อกี้เห็นได้
ไม่ได้เดินมันยิงมันยิงด้วยมันยิงอยู่บนหอ เรามันยิงไปกัน
ยิงไหน
บนหอ
มากับใครพี่มากับใครพี่บอกผมพี่มากับใครพี่พูดให้
ใช่
ในระหว่างที่รอเขายิงหุ่นอยู่นะครับ เหมือนเขาจะได้ขับรถออกไปจากบังเกอร์แล้วครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาไปไหนนะครับ แต่เขาน่าจะกลับมาใหม่นะครับ เพราะหุ่นที่เขายิงมันใกล้พังแล้วนะครับ
มันกลับไปเอาของมาเอาหุ่นยนต์นะผมคิดอยู่ ถ้าเกิดมันกลับบ้านไปแสดงว่าของหมดนี่ก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่ ถ้ามันกลับไปเอาของมายิงอีกเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ได้ลมอีกครั้งหนึ่งพี่ต้องเดิมพันอะ ต้องรอต้องหวังว่ามันจะกลับมายิงหุ่นยนต์อีกเพราะว่ามันยิงใกล้พังแล้วมันคงไม่ทิ้งหรอกถ้าของมันมีอะ
ใช่ไม่ทิ้งอ่ะไม่ทิ้งแน่นอน
ผมรอได้แป๊บเดียวนะครับ ก็ได้ยินเสียงรถเข้ามานะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มปฏิบัติการขโมยรถกันดีกว่าครับ
ก็แอบ
หาเรื่องทำอ่ะ
มาแล้วพี่เอาขับรถมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
มันมาแล้วเหรอเนี่ย
ได้พี่
รถมาแล้วใช่ไหมฝั่งรถใช่ไหม
แล้วรถเข็นไปอยู่ไหนนู่นแล้ว
ได้พี่
มาฟังไหม
ใช่ใช่ใช่ มันจะยิงให้มันจบกันดีกว่า
หนูไปอ่ะถ้าหนูไปไอเดสน่าจะเก็บหมดแล้ว
ต้องให้มัน
ระหว่างที่หนูวิ่งกัน
ฮะ
น่าจะต้องเลี้ยวกลับบ้านอะ
เออทำไมอ่ะ
ไม่มีประโยชน์
อ๋อ อ๋อไอเด็ดที่ไอเด็ดเก็บกดได้ใช่ไหม
หนูว่าเดสมันยิงได้
พามันไป
ยิงใคร
ยิงผี ต้องกุญแจล็อกกุญแจได้
แต่ล็อกเหรอ
ใช่ สองตัว นี่มันจะไม่ยิงแม่งมานอนหน้าผมพอดีเลยต้องยิง
ตายยังรั้วยิงรั้ว
ไม่ตายพี่กองต้องมาใส่แล้วมา
ตายแล้ว ไม่ไอตัวนั่นน่ะ ยิงรั้วมาแล้ว
สอง
เดี๋ยวรอมันเปิดป่ะ
ไม่เปิดไม่มันมานอนหน้าผมเลยผมคิดว่ามันจะเก็บของมันไม่เก็บ
เดนจะรอมันเปิดแล้วก็ยิง
พี่ยิงประตูแล้วนะ
ต้องยิงประตูเลยพี่ใช่ยิงประตูเลย
เอาคือฆ่ามันตายแล้วเหรอ
ใช่พี่มานอนหน้าผมพอดีเลย
อืม
โอ้โหพี่จีกระเป๋านึง
แล้วอีกตัวหนึ่งอะ
ตายแล้ว
เลี้ยงกลับบ้านแล้วกู
แตกไหมพี่แจ็ค
ไม่
พี่แจ็คไปโค้งผมไปพี่แจ็คไปโค้งผมไป
ต้องแม็กยิง แม็กครึ่ง
เฮียของก็เต็ม อยู่ตรงรถอะ
ใช่
เดี๋ยวผมยิง
ไม่ยิงอ่ะ
ใช่ใช่ เหี้ยปืนขัดอีก
เฮียร้อนเหรอ
เอ้า
เดี๋ยวพี่ยิง
ไม่ผมยิงเอง
พี่
พอแล้วพังแล้วพอแล้ว
เอา
ผมจะขับพี่แจ็คฝากสะพายกระเป๋าแอบไว้หน่อยเดี๋ยวผมมาใหม่
พอเลย
พี่แจ็คมันมาแล้ว จะยิงมันอยู่ในพุ่มพี่อ่ะ
ถูกแหละเมื่อกี้
อันนี้ผมก็ได้เอารถมาเก็บบ้านก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวไปใหม่ครับ เพราะยังเหลือกระเป๋า RPG อยู่ครับ
พี่พวก RPG ใส่กระเป๋า เนี่ยพี่หยิบกระเป๋ามาวางไว้ตรงเนี้ย
มอไซค์
เอานี่ไง
เป็นพี่มอไซค์
อ๋อมันเอากระเป๋าออกไปเฉยเลย มีคนยิงพี่ว่ะหรือว่าหุ่นยนต์ยิงวะ
หุ่นยนต์ยิงพี่ ผมจำผมมีแจ็ควิ่งมาได้อยู่
อ๋อมีพิษแล้วเหรอ
มี AK ด้วยเนี่ย
เอเคเลย พี่สั่งมากระบอก
อ๋อ เฮ้ยมีคนมา
ไหนก็
ใช่พี่ด้านล่างพี่
เดี๋ยวต้องพี่จะไปละ
FC หรือเปล่า
มามันมาแล้วพี่ เฮ้ยทิ้งอะไรดีวะ ทิ้ง UMP แล้วกัน
โอ้เจอแล้ว
ยิงใครอ่ะ
อยู่ด้านล่าง
เฮ้ย
ยังไม่ตาย
ระวังพี่แจ็คอย่าสนใจตัวนี้ตัวนี้เปล่า ตัวนี้อย่าสนใจตัวนี้
ไอตัวนั้นอยู่ข้างล่างอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
เดี๋ยวเอาของกลับไป
ผมเจ็บผมเจ็บ
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว ครบหน่อยพี่ ฉีดเข็มฉีดเดี๋ยวผมเข้ามาใส่ไปแล้ว
ขับไป เฮ้ยมีเตียงตรงนี้อีกหรอ
นั่นน่ะเตียงมันพี่เตียงนั่นน่ะพุ่มนั้นน่ะ
ได้แล้วนะของ
เฮ้ย
กระเป๋าพี่เต็มเลยอ่ะ
กองไว้เลยพี่ไปเก็บนะ
ดีนะเราได้คืนมาโอ้ตอนแรกพี่เคยวางไว้พุ่มนั้นอ่ะ
พี่ก็เห็นกระเป๋ามันยัง
แล้ว
อ้าวรถมันไม่มีอะไรเลยเหรอพี่
มันเอาอ่ะ
นี่ไงมีกล่องมีลูก RPG 10 ลูก
เอ้าไอ้เหี้ยกูทิ้งกระเป๋าอีกแล้วโอ้ดีนะทำเผื่อไว้
แล้วก็มีชิ้นส่วน มีปะปืนระเบิด
นี่ไงพี่ดูของมันดิพี่บัง
เอาแล้วที่มันยิงหุ่นยนต์ได้มันไปไหนเด็ด
ผมเก็บมาแล้ว
นี่ไงอยู่นี่ไง
ของบ้านหินที่ว่ามันจะเป็นของที่ไหนวะ
ไม่รู้เป็นของน้องนายไปแล้วนะไม่เป็นไรละ ปล่อยมันเถอะ
หลังจากที่ดักรถสำเร็จนะครับ ผมก็ได้มาฟาร์มที่D0ต่อครับ แต่ดันมาได้ยินเสียงปืนพอดีเลยครับ เดี๋ยวนี้ต้องมาเช็คหน่อยนะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เสียงเหรอ
ใช่เสียงรถอะ
รับมาดีศูนย์ดีศูนย์ไม่เสร็จมีคนอีกไอ้เหี้ย
เดินจองนี้ต่อ ไปแล้วไงไปแล้วไง
ไม่สัตว์
อุ้ยดูไงไปแล้วรถเก่งนี่หว่าเฮ้ยบ้านอยู่ไหนวะ รถใช่รถเก่งปะ
ใช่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 
ไอ้นั่นปะ
ใช่ใช่ ขับมาจอดขับมาจอด
จอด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 
เฮ้ย เหี้ยคน เหี้ยมันมีรถด้วย
สงสารอาทิตย์นะครับผม
อ้าวขับ มาจอดแอบอยู่นี่ไม่แอบ
เราขายได้ขายไม่มี
มันเป็นไดออ
น้อยนี่เราขายไม่มี
อ๋อไอ้เฟกนะ
อ่าใช่
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
มันเล่นใจสู้มันเล่นใจสู้เนี่ย
วันนั้นพี่ยิงมันอยู่นะ เนี่ย A2 นี่แหละ พี่ยิง
เหมือนว่าจะขับรถ ออกไปทางนี้มั้งวิ่งไม่วิ่งไม่ทัน
เอาที่ไถไหมเอาไปให้ นอนซ้อมไถเล่น นอนอะ เมื่อก่อนเห็นซ้อมไถจริงๆจังๆอยู่นอน
มันไอ้ มันยังไงไม่รู้ว่าไอ้ เมาส์เรามันแปลกๆอะ
เอาเลยไถไม่ได้
อืมไอ้นี่มันก็พังแล้วไอ้หมุนข้างบนนะกิ๊ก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 อะ ไอ้ตัวสกอร์เมาส์อะ
โดนมาทำไมวะ
โดนไปหานายแน่เลยบอก
ไม่ใช่โดนอะไรเรียก ยังไง
อะไรอะ
เขาเรียกอะไรวะ
ไม่รู้
เรานอนในพุ่มละ ที่เราอยู่ด้วย
โดนเงี้ย
มาจากไหน ยูโฟ
ไม่รู้ ได้รถ ใครได้รถ เดทเงี้ย
ใช่ไหม
สองคันแล้วนี่เด็ดปรับรถไป <laughs> เล่นรถไปสองคันละ
นะขนมจิ้มก่อน
อุ้ย ได้อยู่
เองไปดักที่ไหนวะเด็ด
ดีศูนย์
ย้ายไปดักสะพานไว้ครับ A0 นะมาปิด
A0 A0
ไม่เอารถไอ้นี่ก่อนนะ
พี่จอนได้ยินผมปะ
รถอ๋อ เราน่าจะเอารถพาด
ได้ยินฟังแล้ว
ผมได้ของมันมาเต็มเลยพี่ ของมันมาฟาร์มหุ่นยนต์อ่ะทั้งวงชิวบ็อกอ่ะเต็มรถเลยเนี่ย
เออเดี๋ยว
ตอนนี้มันขับมอเตอร์ไซค์หาผมอยู่เมื่อกี้นี่ขับผ่านไปแล้วผมกำลังรีบกลับบ้านตอนนี้อยู่ดีซีศูนย์ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องเอาตัวส้มวิ่งกลับมาเปิดประตูให้อีกก่อน
ก็เปิดไว้เช็คคนก่อนอยู่เดี๋ยวก่อน เฮ้ยรถมารถอะไรอ่ะขาวรถมันเหรอ
ไอ้นะ
เปิดแล้ว
มันยิงทะลุพุ่มทะลุอะไรนะพี่กวางเอาไปแจ้งเตือนคนเฉยๆอะวอลเลตก็เปิดไว้ยิงปั้ง
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ากว่าจะรอดมาถึงบ้านได้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับเอาละครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ